เมื่อผมถูกเพื่อนๆขังไว้ที่คุกใต้ดินที่ขุดออกยากที่สุด โดยคลิปนี้ผมจะเอาระเบิดเนี่ยไประเบิดหมู่บ้านให้พังทลายให้หมดเลยครับทุกคน จะสนุกแค่ไหน จะแก้แค้นสำเร็จหรือไม่กดไลค์แล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับ กดไลค์กันเยอะๆนะ กดเลย
ก่อนไปดูคลิปอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ
ไม่กด
เฮ้ยบอกให้กด
ก็บอกไม่กด
กด
ก็ไม่กดแล้วไม่กดไม่กด
ไม่กดใช่ไหมได้โดนแน่นี่
โอ๊ยไอ้โอ๊ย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 
นี่ไม่กดใช่ไหมไม่กดใช่ไหมนี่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 
เอือ
นี่ครับถ้าไม่กดไลค์จะเป็นอย่างนี้นะฝากกดไลค์ก็ได้ครับ
โอ้ยเดี๋ยวนะ ที่ไหนเนี่ย ทุกคนผมเข้าเซิร์ฟมา เฮ้ย มีคนทำอะไรเนี่ย
ว้าย
วายวาย
เอ้ย
วายวาย
วายวายอย่าขึ้น
จ้ะ จ้ะ
วายโอ๊ย
นะดีอย่าขึ้นนะด
จ้ะ อือี เออ
โอ๊ยตีทำไมเนี่ย
อะไรวะเนี่ย ทำไมไม่มีของเลยอะที่นี่คือที่ไหน
ไม่ต้องออกไปหรอกอยู่ตรงนี้แหละ
ที่นี่คือที่ไหนทำไมไม่ออก
ไม่ไม่บอก
ถ้าออกไปได้เมื่อไหร่นะตายให้หมดเลยมีสามคนใช่ไหมหนึ่งสองสามมีคนอื่นอีกไหม
ไม่มีแล้วมีแค่นี้แหละ
ไม่บอกหรอก
อย่าอย่าเพิ่งอุดเฮ้ยอืม
มี หาก่อนอุดเลยทุกคน
บ๊ายบา ย
เฮ้ย
บายบ๊ายบาย
เราอุดอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ยอุดนานไปเนี่ยอุดเยอะไปเนี่ยเฮ้ยทุกคนทุกคนช่วยผมด้วยตอนนี้ผมโดนขังไว้ในที่อะไรสักอย่างเนี่ยผมว่าถ้าเดานะน่าจะอยู่ใต้ดินนะครับแล้วก็เป็นห้องเหมือนคุกอะไรสักอย่างเลยแล้วผมจะออกไปยังไงหรือว่าต้องใช้มือขุดอุ้ยขุดได้แปลว่าเรายังมีโอกาสรอดครับโอเคงั้นทุกคนช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ผมหน่อยได้ไหมครับให้ถึง หนึ่งพัน ไลค์ได้ไหมกดไลค์เลยนะครับถ้าชอบคลิปแก้แค้นเนี่ยกดไลค์กันเยอะเพราะว่าคลิปแก้แค้นเราจะได้แบบลงอาทิตย์หนึ่งสิบครั้งอะไรเงี้ยเออเอาไหมบางทีมันก็เยอะเกินเอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปแก้แค้นช่วยกันกดไลค์ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาด้วยนะว่าแก้แค้นหรือว่ามีไอเดียการทำกับดักอะไรคอมเมนต์มาได้เลยนะผมจะเอาคอมเมนต์ทุกคนมาแปะไว้ก่อนอื่นเลยหาทางออกก่อนนะครับอืมตรงนี้ไม่มีส้วมมันออกได้ไหมเฮ้ยผมเอาส้วมต่อเป็นบล็อกได้ใช่มาเลยความหวังของผมมาแล้วฮ่าฮ่าฮึด โอ้ไม่มีอะไรเลยเป็นรอยแตกเฉยๆเลยเฮ้ยเตียงอะเตียงเตียงอันนี้ผมว่าน่าจะได้นะได้ไหมเนี่ย จะบอกนะอ๋อได้ได้ได้อันนี้ล่ะเป็นบล็อก drop ได้ผมว่ายังมีความหวังครับอ่านี่แหละโอเคอันนี้ล่ะ เราจะพยายามเก็บของในห้องนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเก็บเก็บให้หมดอุ้ยมืดตึบหน่อยนะมืดตึบหน่อยนะอันนี้คืออะไรอ่ะมันคืออะไรครับทุกคนฟักทองแล้วผมก็จะขุดบล็อกอันนี้ไปด้วย แปดเหรียญต่อขึ้นไปอย่างนี้ปึ๊บโอ้โหเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันต่อยากนะเนี่ยเอาไงดีทุกคนมันต่อแบบโอ้โหขึ้นแค่เนี้ยโอ้โห ทุกคนผมต้องเอามือขุดใช่ไหมเฮ้ยเห็นชื่อคนอยู่ตรงนู้นครับแปลว่าขึ้นไปด้วยฮึบฮึบ ผมท้อผมท้อผมขุดนานมากเลยเออทุกคนขอเข้าเรื่องเลยหน่อยขอไม่ใช่ขอเข้าเรื่องขอนอกเรื่องเลยหน่อยทุกคนเห็นขวาบนของจอไหมไม่มีรูปเป็นโค้ดเกมครับเป็นโค้ดเกมทุกคนอยากรู้ไหมว่ามันคืออะไรมันสามารถเอาไปซื้อสินค้าได้นะครับจากเว็บ ไอเทมมาเนียซึ่ง เอาเราเอาโค้ดนะครับที่ขึ้นบนขวาบนนะครับไปซื้อสินค้าบนเว็บได้เลยนะครับเฮ้ยยังไม่ขึ้นนี่มาอยู่ในถ้ำเหมือนเดิมแป๊บนึงโอเคมาทางนี้แล้วก็ค่อยๆขึ้นไปครับเพราะว่าตรงนี้น่าจะขึ้นง่ายแล้วโอเคครับพูดถึงโค้ดเอ่อก็นะครับเอาโค้ดไปซื้อสินค้าหรือขายของได้นะครับที่เว็บ ไอเทมมาเนีย แปดลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับก็มีเกม Roblox Minecraft Valorant พี ยู บี จี เลยนะครับต่างๆนานาเต็มเลยใครสนใจแปะไว้ใต้คลิปเลยแป๊บนึงนะขึ้นจึ๊บ ผมจะทำไงให้มันเนียนเฮ้ยถ้าขึ้นไปเจออะไรอ่ะขึ้น
พี่จะตีเราทำไมเนี่ย
โอ้ย ทุกคนก็อยู่ตรงนี้มีคนอยู่บนต้นไม้ด้วย
ตีเราทำไมเนี่ย
เอาไงดิ
อืม
เฮ้ยอย่าอะไรของน้องเนี่ย
พี่ทัศน์
อะไร
โอ้โหเล่นสดเป็นเด็ก
มานี่หน่อย
เฮ้ยอุดก่อน
อะไร
อุดก่อนครับอุดก่อน
ทำไม
แล้วผม
เกิด
เฮ้ย
จะไปยังไงวะ
อะไรขึ้นโอ้ยฝนตกฝนตกไปหลบหลบที่ลมก่อนไปเร็ว
โอเค
หลบไหนอะ
เฮ้ยเขาไปในบ้าน
นี่ไงบ้านเห็ดนี่บ้านเห็ดนี้มาเร็วเร็ว
ปลูกผักกันเร็ว อ้าว อ้าวเอามานี่กัน
ไปบ้านเหตุไปไปบ้านเหตุกัน
เฮ้ยเสียงฟ้าผ่า
เฮ้ยทุกคนเขาไปแล้วเรียบร้อยนี่ต้องโชคดีเนี่ยไม่ใช่ต้องโชคดีต้องขอบคุณนะครับฝนที่เป็นสปอนเซอร์ให้กับเรานะครับที่ทำให้เขาเข้าบ้านไปแล้วผมเอาของอืมอืมอืมไปดีกว่าจึ๊บเฮ้ยไม่ใช่ขอบคุณแค่ฝนขอบคุณไอเทมไอเทมมาเนียด้วยนะครับในบ้านหลังนี้ครับก็ตกแต่งสวยงามดีแต่มีของไหมมีของไหมโอ้ไม่มีของไม่มีของอะไรเลยเออเอ้ยด้านบนด้านบนมีชั้นสองครับมีชั้นสองอะไรในจุดนี้อันนี้คืออะไรเนี่ยไม่มีอะไรนะด้านบนมีของไหมโอ้นี่เป็นบ้านเฮ้ยไม่มีของเลยเหรอมีโล่ด้วยมีโล่แล้วก็มีอาหารโอเคครับได้อาหารกินแล้วงำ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 เฮ้ยชุด netherite แล้วก็ไฟแช็กอันนี้อันนี้มาเอามาทำไมเอามาทำไมวะ ไม่ใช้แล้วกันนะครับอืมไหนดูของซิ อู้ที่ขุด pickaxe แล้วก็มียากระโดดแล้วก็พวกแอปเปิลทองอืมพวกนี้ก็ฟาร์มของเก่งเหมือนกันนะครับเก่งมากเลยโอ้ยเก่งมากยังไงเนี่ยมีแต่ชุดหนัง ไม่เป็นไรใช้ได้ครับหุ้ยโทเทมฟูมามาบ้านเดียวฟูเลยตรงนี้มีมีอีกไหมเราจะส่องให้หมดทุกซอกทุกมุมไม่มีอะไรแล้วนั้นถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวผมจะลองจุด ที เอ็น ที นะครับเรียกร้องความสนใจเขาอยู่บ้านหลังนู้นใช่ไหมพอเขาอยู่บ้านหลังนู้นผมจุดปุ๊บเสียงดังจากบ้านหลังนี้แล้วเราก็จะทำการเดินไปบ้านหลังนู้นนะครับโอเคจุดตรงไหนดี ปึ๊บปึ๊บไปแล้ว โอ้ยโอ้ยนี่
เฮ้ยเสียงอะไรระเบิดอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย skeleton มายังไงเนี่ย
เสียงอะไรอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยอะไรเนี่ยเราไปโดนระเบิดเนี่ย
เอ้าทำไมโดนระเบิด
อะไรอ่ะ
ว้ายบ้านพัง
อ่ะ
ไม่โดนระเบิดเนี่ย
หมดเลย ผมวิ่งมาทางนี้ก่อนดีกว่าครับ
วิใครทำมันเนี่ยพี่ทัศน์ทำปะเนี่ยพี่
เอ้ย เอ้ยซอมบี้เต็มเลยไม่ใช่ซอมบี้เต็มเลย
โอ้
พี่ทัศน์หรือเปล่าเดี๋ยวว่าไม่ใช่ละมั้ง
ทุกคนซอมบี้ เฮ้ยเราเดินมาบ้านนี้
ซอมบี้เต็มเลย
อ๋อบ้านหลังนี้ไม่มีของเอาไงดีเอาเงี้ยเอาเงี้ย
เดี๋ยวน้องช่วย
บ้านหลังนี้เก็บทำเป็นกับดักดีไหมโอเคครับถ้าไม่มีอะไรบ้านหลังนี้เราทำเป็นกับดักอุ้ยเฮ้ยมีคน
เอ้ยมันเยอะจังอ่ะ
มีคนมาแป๊บนึงนะ เราต้องโอ้ยซอมบี้ก็เยอะมากเราจะล่อด้วยเสียงระเบิดเหมือนเดิมเราจะล่อไงดีแป๊บนึงครับไปที่เดิมเดินไปที่เดิมเดินไปที่เดิมจึ๊บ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 อู้ผมไม่มีพวกอาวุธเลยด้วยผมว่าเราต้องทำกับดักยาวๆนะครับเอ้ยตรงนี้ไม่ได้ใช้ใช่ไหมบ้านสวยนักใช่ไหมบ้านสวยนักใช่ไหมชอบแกล้ง
ทัศน์พี่ทัศน์
เฮ้ย Creeper อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งนะ creeper อย่าเพิ่งนะบ้านสวยนักใช่ไหมบ้านสวยนักใช่ไหม อืม โอเค มานี่สิจ้าเจ้า creeper เดี๋ยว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 
เฮ้ย creeper
เฮ้ยเขาเห็นผมวะเอ้า
เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ย
โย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 รู้ยังว่าใครระเบิดบ้าน
เฮ้ย ทำอะไรเนี่ยเฮ้ย
ยศยศยศถ้าตีจะระเบิดนะ
เฮ้ยอย่า
อย่าเหรออย่าเหรอ
อย่านะอย่า
อย่าขยับขยับแม้แต่นิดเดียว
เฮ้ย
ไปเลยเว้ย
เฮ้ย
โชคดีว้า ไปเลยเว้ย บ้านพังไปดีบ้านพังไปดี ทุกคนตอนนี้ผมขโมยของได้สักพักเลยนะครับก็
โอ๊ยบ้านระเบิดอีกแล้ว
ประมาณ ห้านาทีผมไประเบิดบ้านหลังนู้นมาเห็นไหมเราจะระเบิดข้างบนครับจุดที่หนึ่งปุ๊บไปแล้ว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 ฮึบ คือระเบิดยับยับบ้านหลังนี้
ฮะ
โอ้ยเสียงระเบิด
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
คลิปนี้มีแต่
เอ้าทำไมบ้าน
คลิปนี้มีแต่ระเบิดเว้ยอืม
บ้านโดนระเบิดอีกแล้วเหรอฝีมือพี่นนท์หรือเปล่า
นั่นน่ะสินะ
อืมใช่เหรอโอเคทุกคนตอนนี้ผมมีดาบ sharp เอ้ยขวาน sharp ห้าด้วยนะครับซึ่งไปเปิดกล่องมาเมื่อกี้ skeleton ฮึบโอเคเดี๋ยวนะ
เฮ้ยนั่นพี่นนท์นี่หว่า
ฮะใครจะ
ตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้น
ไหนไหน
มา
เฮ้ย
ไหนไหน
เน็ตมาเน็ต
มีคนมามาสิ
ไหนไหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
พร้อมไหม
ออกมาได้ไงอ่ะ
อึ๊บ
มานี่
เออ
เออจะสู้เหรอ
นี่
มาดิพี่มาดิพี่
โอ๊ย
เน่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 ตุ้ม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 
เอ้ย
โอ้ยโอ้ย
ตุ้มตุ้มตุ้ม ไปเร็วไปแล้วไปแล้วครับทุกคน
เป็นไรไหมพี่ทัศน์เป็นไรไหมพี่
ไปต่อเลยไปไหนล่ะ
เฮ้ย
อืมน่าจะดีหายไปไหนแล้วเนี่ย
หายไปไหนแล้วอ่ะหาย
โอ้ย
โอ้ยนี่ไง
ไวมากเลย
เออ
โอ้ย
มาดิพี่นนท์มาดิ
อืม
มานี่
พี่ มานี่เลยมานี่
มานี่
เอ้ย
มามามาผมดีกว่ามา
มา
โอ้ย
อุ้ย
เลยลุมเลยทุกคนลุมเลยทุกคนลุมเลย
เฮ้ยเกาะพัง
มานี่เลยมานี่มา
เฮ้ย เฮ้ยทุกคนมันแรง
กันเลยจัดการเลยจัดการเลย
จะไปไหนอีกเฮ้ย
เฮ้ยระเบิด
โอ้ย
เฮ้ยไม่ตายอ่ะ
มาแล้วมาแล้ว
ฮึดฮึดโอ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยหนีแล้ว อย่ายุ่ง
จะหนีไปไหน
เฮ้ยทุกคนมันถึกมาก
จะหนีไปไหน
ยิงตามยิงหมู่บ้านพังนะพังให้หมดนะพังหมดนะพัง
เฮ้ยระเบิด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หมดนะพัง
บ้าน
มาดิมาดิ
หมดนะ อืม
แล้วพี่มาใครจะซ่อม
อืม อืมไป
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ระเบิดอ่ะไม่ต้องใช้
ไม่ไม่ไม่ใช้ไม่ใช้
โอ้ย
ไม่ต้องใช้
ไม่ใช้
โอ้ยทุกคนผมผมหนีก่อนไปแล้วอย่ายุ่งอย่ายุ่ง
ไปเลยไปเลยไปเลย
จะหนีไปไหน
เออไปแล้วเว้ย
ไม่ต้องกลับมานะไม่ต้องกลับมานะ
ไปเลย
เออทุกคนทำไมของเขาถึกจังเลยเฮ้ย โอ้ยยังไม่เจอ creeper อีกเออผมว่าเป็นการแก้แค้นที่ค่อนข้างน่าจะยากนะครับเราทำหลุมก็ได้ระเบิดทำอะไรไม่ได้ครับทิ้งเลยกันนี่เดี๋ยวเราทำเป็นหลุมลึกๆนะครับลึกมากๆเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะขุดหลุมโอเคนะงั้นเดี๋ยวไปหาทำเลขุดก่อนนะครับเฮ้ยมาสิฮึบมามาเปล่ามาเปล่ามาเปล่าแน่กาสู้เปล่ากาสู้เปล่ามามา เฮ้ยมันถึกจังอะว้ายอย่าตามมายอมแล้วยอมแล้วยอมแล้วไปเถอะยอมแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
โอ้ย
ยอมแล้ว
โอ้ย
เกาะมันก็มีแค่นี้เฮ้ย ใครเนี่ย ถึกจังอะ เฮ้ยใครวะเฮ้ยยอมแล้วเฮ้ยทุกคน เอ้ยปล่อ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 ยผมจะไม่ยุ่งแล้วผมจะไม่ยุ่งแล้วผมจะไม่ยุ่งแล้วผมยอมแล้วผมยอมแล้วผมยอมแล้ว
ไปไหนแล้ว
โอเคทุกคนตอนนี้ผมขอหนีก่อนนะครับผมจะไม่ยุ่งนะครับ เดี๋ยวเราไปทำกับดักกันเลยนะครับทุกคนเดี๋ยวขอหาที่ทำเนียนๆผมว่าตรงฟาร์มแม่น่าจะทำได้ มาแล้วโอเคทุกคนซึ่งอย่างนี้แหละ ผมรู้วิธีทำผมรู้วิธีทำก็เดี๋ยวผมจะขุดหลุมลึกๆเลยครับอย่างนี้ลึกแบบลึกมากลึกที่สุดในสามโลกเลยนะทุกคนเข้าใจไหมโอเคงั้นเดี๋ยวตัดไปตอนเสร็จเลยแล้วกันนะครับไปไปดูกันเลยโอเคครับทุกคนตอนนี้ผมทำกับดักเสร็จแล้วด้านล่างเห็นไหมเป็นหลุมลึกมากเดี๋ยวผมเอาให้ดู มันต้องตายบ้างแหละอะถ้าผมตีไม่ตายอย่างน้อยก็ต้องตกตายอะตอนนี้ที่หมู่บ้านนะครับมันไม่มีใครอยู่เลยนะเพราะว่าเหมือนเขาจะออกไปหาของกันซึ่งถ้าเขาเดินมาตรงนี้ตายแน่ๆฮะบอกเลยพวกนั้นต้องตายโอเคนะทุกคนไปพวกนั้นอยู่ไหนนะ เจอแล้วเฮ้ยโย่
เฮ้ย
ฮัลโหล bro ฮัลโหล
เฮ้ย
ว่าไงพี่นนท์
มาได้ไงอ่ะกลับมาทำไมอีก
เย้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  รู้นะว่าทุกคนแข็งแกร่งมากตีกี่รอบทุกคนก็ไม่ตายฮึบ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้ยโอ้ยถ้าไม่ตายใช่ไหม
ไม่ตายไง
อะไรอ่ะ
ถ้าไม่ตายใช่ไหมตามมาตามมาเร็ว
ก็ไม่ตายแล้ว
ตามมาเร็ว หยุดก่อนหยุดก่อนไม่งั้นจะระเบิดบ้านนะระเบิดบ้านนะระเบิดบ้านนะ
หยุด จะหยุดทำไม
ว่าไง
หรือว่าบ้านมันไม่เหลือแล้วโอ้ยทุกคนทำไมมันด่ามันแรงจังวะ
โอ้ย
หยุดอืม
ไม่หยุด
ไม่หยุด
โอ้ย มันอยู่ใช่ไหมไม่เคยตายกันใช่ไหมไม่เคยตายกันใช่ไหม
ไม่เคย
จึ๊บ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 ปิดแล้วมาเร็วมาเร็ว
เฮ้ยขุดหิน
พี่ท้าทบดิพี่เลยพี่
ทุบเลยแล้วกันเออ
พี่เร็วพี่พี่ดิจัดจัดเลยจัดเลยจัดเลย
มาเร็วมาเร็ว ให้ตีฟรีเลยมาอืม
มานี่นะ
จัดเลยจัดเลยจัดเลย
โอ้ยโอ้ยเจ็บจัง
เออ
อ้อยโอ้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 ยอะไรครับเนี่ย
สมหน้า นี่ นี่
โอ้ย
อย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมไปเล
เนี่ยนี่แน่
โอ๊ย
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
ย เขาตายแล้วทุกคนโอเคทุกคนก็ผมรู้สึกว่าผมแก้แค้นสำเร็จแล้วนะครับก็ตีไม่ตายเหมือนเขาไม่มีรองเท้า Feather Falling นะครับเหมือนจะมีพวก Enchant Protect กันตกตายก็เป็นไงบ้างครับคลิปนี้ถ้าชอบกดไลค์คลิปนี้กันเยอะๆนะครับกดไลค์กันเยอะๆคอมเมนต์มาด้วยนะว่าอยากให้แก้แค้นด้วยอะไรนะครับโอเคครับเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายเดี๋ยวผมจะกระโดดลงว่าผมจะรอดหรือไม่ยา อืมรอดแปลว่าพวกนั้นกากโอเคครับเจอกันครับ